สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับตอนนี้ผมอยู่เส้นทางถนนเพชรเกษมครับพี่น้อง ถนนเพชรเกษมลงใต้ อ่ามื้อนี้เดินทางมา หาหมอเทวดาครับ มานวดผ้าน้องๆเขามานวดครับพี่น้อง นวดจับเส้นครับ ได้ยิน ชื่อเสียงเพิ่นสุดยอดครับพี่น้อง ผู้ใดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแขนตรงแขนตายนี่หายเศร้าครับพี่น้อง แล้วข้ามแม่น้ำ แม่กลองไปครับก็ถึงบ้านหมอเทวดาแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องขับรถก่อนครับนี่อยู่เทิงรถเดี๋ยวเกิดอันตรายครับพี่น้องติดตามต่อไปครับผม ครับพี่น้องครับก่อนสิไป ถึงร้านหมอนวดเทวดาครับพี่น้องขออนุญาตพี่น้อง แวะปั๊ม กินน้ำกินท่าของน้ำครับกินกาแฟกาแฟครับ กาแฟอ่าอเมซอนพี่น้อง ของขึ้นซื้อครับของปั๊มปอท่อครับพี่น้อง มันเลาะ เลาะในปั๊มว่า ปั๊มนี่ขาวสะอาดดีครับ เฮือดปลาพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในปั๊มครับ เดี๋ยวเราสิออกเดินทางหลังจากเข้าปั๊มแล้วครับ เดินทางไป หาร้านหมอนวดเทวดาครับ ว่าเมื่อสามปีก่อนเคยมาครับพี่น้องข้ามแม่น้ำแม่กลองไปก็สิ ฮอดครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการนวดเพิ่นนวดจั่งใดครับพี่น้อง พี่น้อง ผู้ใดเป็นอยู่ก็ติดต่อผมมาได้ครับเดี๋ยวสิให้เบอร์โทรไว้ ใต้โพสต์นะครับเด้อ ครับตอนนี้ เขามาฮอดบ้านหมอเทวดาแล้วครับ อยู่กมที่หกสิบเก้าด้วยพี่น้อง ถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าไป เพชรบุรี เขามาในบ้านสวนอัมพวันครับ บ้านหมอเทวดานี่อยู่ลึกในจักน้อยพี่น้อง ตามไปเรื่อยครับมึงบรรยากาศข้างถนนหนทางน้ำพี่น้อง มีแต่ปลาบักพร้าวแล้วก็ใบจาก คลองผู้ใหญ่ชมครับข้ามคลองผู้ใหญ่ส้มครับพี่น้อง จังคอยสิฮอดบ้านหมอ โอ้ต้นบักพร้าวหลายครับแถวนี้เพราะว่า บักพร้าวน้ำกะทิ บัก สวนบักพร้าวหลายครับ ครับพี่น้องครับ <coughs> ได้เดินทางมาถึงบ้าน หมอเทวดาแล้วครับพี่น้อง เขาไปซ้อยครับ นี่ครับบ้านหมอเทวดา เดินทางมาถึงแล้ว พาน้อง เข้ามานวดครับ ปวดหลังปวดเอวครับ ขยับบ่ได้ก็เลยพาน้องเข้ามาครับพี่น้อง บรรยากาศ ต้นไม้ต้นไหลในบ้านหมอครับ สวยงามพี่น้อง ส้มหมากใหม่ก่อนครับพี่น้องก่อนสิไปมึง หมอนวดให้ครับ งามดีครับพี่น้อง เดี๋ยวท้าย <coughs> พี่น้องให้มึงตอนนวดครับ บรรยากาศแบบบ้านนอกเฮาครับพี่น้อง เดี๋ยวไปมึง หมอนวดเลยครับ ครับพี่น้องครับ หมอเทวดาเพิ่นได้ เฮ็ดพิธีเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> ยกยอไหว้ไหว้ครูแล้วก็นวดให้น้องเขา กำลังเลยครับ มีหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง เลือดหมุนเวียนได้อย่างดีครับพี่น้อง
มาแล้วเดี๋ยวไปไหว้ท้าวเวสเดี๋ยว
ที่ไหน
วัดจุฬาไง
วัดจุฬา
อ๋อวัดจุฬา
เออท้าวเวส
เราแวะบ่
เดี๋ยวค่อยว่า
ผ่าน
อ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวค่อยว่า
คนเยอะ เนี่ยลงไหม ลงมาเส้นนี้เลยไหม กดซีกนี้นะแต่ออกมาซีกนี้อ่ะ
นั่นนะครับ ซึ่งสีห้องสีไห้ครับพี่น้อง ซึ่งนั่นกับพ้องกันเพราะ
เนี่ย
เส้นมันตึงครับเส้นมันตึงพอดีเฮ็ดให้มันถึงเบิดครับพี่น้อง ดึงออกเบิดครับ แขนซ้ายขาตายยางได้เบิดครับ นี่เขาเอิ้นหมอเทวดาครับพี่น้อง ผมเคยมาเมื่อสามปีก่อนครับ
ก็ดูตอนปล่อยดูตอน
นวดแบบ อันนี้ก็แล้วแต่เฮาสิให้เพิ่นนี่ครับเพิ่นบ่ได้ว่าเอาแล้วแต่เฮาศรัทธาครับพี่น้อง
เพชรมาเลยล่ะ
เพิ่งได้สองเพชรมาเลย
ไม่ดีไม่ลง
ครับเลือดลมบ่ดีครับพี่น้องหมอว่าน้องเขาลมมันเลือดลมบ่ดีครับเพิ่นเลยกดให้
นี่ลงมานี่ไหม ใช่ไหมถ้าจะนี้ทนได้นะเบาทั้งขาเลยล่ะ เป็นไงเบาไหม เบาจริงไหม อะไรใจเย็นไหม
นวดจับเส้นครับ
เนี่ยหายไปแล้วเนี่ย เนี่ยกด
เส้นตายแขนตายขาตายพี่น้องนวดให้เศร้าได้ครับ อันนี้คือนวดจับเส้นครับพี่น้อง
เขาจะไม่ดีเนี่ย
อัมพฤกษ์อัมพาตเลือดไหลเวียนครับ <coughs> ป้องกันมะหลอกมะเร็งได้ครับพี่น้อง แต่ก็ต้องทนเจ็บแน่จักหน่อยครับพี่น้อง
เส้นนี้ลงน้ำไหม ลงไหม ลง หาไปใส่บาตรนะไม่โดนบาตร ว่าทักผิดหรือกูผิดวะ พระบโยมถอดเท้าใส่บาตรโอ้ถอดเท้าใส่บาตรหากูวนตี
ก็นวดเป็นไง อาการเป็นไง ดีขึ้นไหม อ๋อ
ลงไหมน้องลงไหม
สบายขึ้น น้องบอกว่าสบายขึ้นครับพี่น้อง หลังจากที่แบบ ตะกี้นักตนนักโตแบบเส้นตึงเส้นหยังพ่อแต่ หมอเทวดาผมมาจับให้ครับ รู้สึกว่า น้องเขาบอกผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นเลือดไหลเวียนอย่างดีครับพี่น้อง
ขี้ใส่แพมเพิร์สมันโคตรสบายเลยไหมเอาไหม ไม่เอา แกแกบอกว่าใครลูกอ่ะกินสามคน ทิ้งตัวไปเลยทิ้งตัวไปเลย หายปวดหลังแล้ว อยู่อีสาน อยู่อีสานไม่หาหลวงพ่อหมุนให้บ้าง ดู
ไม่ได้เอามา
ดู
อยู่บ้านเลย
เอาไปห้อยเลย บ้าห้อยแล้วรวย
ก็ถึงว่าหมุนลุงเก่ง
เออ เออ
ยังหมุนยังเก่งเลย
ฮะ
สบายไหมครับ
สบายดีไหม
หนูว่า
สุดยอดเลย
หนู
นี่ <coughs> น้องมีอาการปวดหลังใช่ไหม
ต้องวาง
ครับผมครับ
ปวดหลังครับนี่นวดแบบ หายปวดหลังครับพี่น้อง เอาครับ
ทำอีกแล้ว รักคำเนี่ย
สบายไหม โคตรสบายเลยนะท่านี้ ได้สบายกับเพื่อนเลย แปลกมากเลยนะ
ลอยตัวนี่นะถ้าลอยตัวใกล้สุดแล้วนะ
มาขึ้นนั่ง เป็นนวดแม่งนุ่งเกงยีนมาเลย
ก็บอกว่าไม่อยากให้นุ่งกางเกงยีน
เนี่ยมันไม่เป็นเกงเกงเพราะว่าเราใส่แม่นมาแล้ว
เมื่อวาน แม่งนุ่งเกงในมาตัวเดียว จริง
เกรงใจลุงหมอ
ในบ้านใครนุ่งสองตัววะ
อืม
อย่าเก่งดิ
อืม
เนี่ยตามแก้ว เนี่ยเส้นแขน
นั่งในโดนไป
ยัง เวลานี้ตอนนี้เจ็บอยู่
คิดเจ็บอยู่ ยังไม่ได้คิดไปถึง
ยืนว่าไงนั่งว่าไงนอนไหนนั่งเดียว
เห็นไหมหน้ามันแดงแล้วเห็นไหมหน้ามันซีดๆอ่ะ
เลือดมันไหลเวียน
อืมหน้ามัน
อ่าเลือดมันไหลครับ
ไม่ต้องทาครีมก็ได้แล้วเห็นน้องเอ้ย
นวด คลายเส้นพี่น้อง เลือดหมุนเวียนอย่างสะดวกครับ โลหิตแลนดีพี่น้อง
มีแล้ว
เดืองนี่เป็นเดือง ตาเดือง
แนะนำพี่น้องครับ <coughs> ผู้ใดเป็น เลือดหมุนเวียนบ่ดีเป็น
ทำไมถึงได้ไม่ว่ามีเมียอะไรบอกให้
เส้นเลือดอุดตัน คือยังก็แก้ก็ได้ครับนี่ป้องกันโรคครับพี่น้องป้องกันโรคมะเร็งได้
ผมไม่ได้ทำกับข้าวอร่อยมากเอ็นคอไม่ได้เอ็นคออย่างเดียวนั่งตัวตรง
แต่นี่แหละที่พี่ขอ
นะ อย่าเก่งที่ปล่อยตามตัวตามบายอย่าเก่งปล่อยเฉยๆอย่าเก่งที่ปล่อยตามบาย อย่าเก่งที่ปล่อยตามบายดิ
ให้เก่งอย่างนี้
เออมันนั่งเก่งเนี่ยเออ อะไรของมึงวะ
เดี๋ยวมันจะลอยเออมันจะลอยเดี๋ยวมันจะลอย
งอขาไว้เลย ขางอไว้เออเนี่ย กินตัวได้เลยไหมนะโอ้ย รู้ไหม เก่งนะผมรู้สึกเร็ว พอไปเก่งบ่อยเลยพอเก่งปุ๊บแม่งเสร็จเลย
อันนี้ นี้นวดฝ่าเท้า
เนี่ยหัวใจ นี่ไทรอยด์ นี่หลัง ลงไหม นี่ม้าม ตับ ไต ปอด อวัยวะน้อยใหญ่ ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ข้างในดีครับ แต่หลังไม่ดีเนี่ย
โอเค ตัวหลังไม่หายอย่างเดียว
นี่เส้นขี้เกียจเส้นเนี้ยเส้นนี้ตึงแล้วนั่งไม่ยอมลุกนอนไม่ยอมลุกไปเล่นเรียกเส้นขี้เกียจ เนี่ย เนี่ยนวดทั้งหมดนะเพื่อจะนวดนี่แหละแต่อยู่ๆเรานวดนี้ไม่ได้ เพราะคนเราไม่ใช่รถ เอารถเสียตรงไหนแก้ตรงนั้นไม่เชื่อเครื่องเสียมาแก้ล้อดีรถไม่วิ่งล้อเสียไปแก้เครื่องรถก็ไม่วิ่ง แต่คนเราต้องแก้ทุกจุด เราใช้เลือดลมมาทาออกไป ใช่ไหม เนี่ยนะตีนเริ่มอุ่น
นวดฝ่าเท้าครับ
ลงไหม
จุดจุดสำคัญพวกตับปอด
เนี่ยลงลงล่างเลยไหม
ใส่พุงครับพี่น้อง อาการหลังปวดหลังครับพี่น้อง แก้ให้ครับ อันนี้ขนาดวัยรุ่นครับพี่น้องยังปวดยังปวดหลังครับพี่น้อง
นี่ยืดหลังนี่ นี่
เฮ้ย
นี่ มันแพ้กันใช่ไหม
ไม่ค่อยเอาลูกออนไปไหนไปเลย ลูกมันจะว่าอีก
ก่อนก็รีบตายใช่ไหม น่านอนนะบอกมันให้มันนวดนะ ถ้าเราถ้ามันนวดดูมันก็ไม่ตายนะ น่าเรียกลมมันจะฆ่าจำหัวใจนะ
เออ
องค์การแพทย์บอกหัวใจล้มเหลว
ก็ไปง่ายเลย
แล้วมันเป็นกลางคืนไงไม่มีคนเห็น
ใช่
พอไม่เห็นก็ตาย
แล้วพวกนี้มันก็เป็นเวลาที่แบบคนไม่เห็นแล้วอ่ะ
แล้วพวกแล้วจะจับไปเลยนะพวกนี้ไปไม่ดี
ครับหลังจากนวดแล้วเป็นในอาการ
สบาย
ก่อนหน้านี้เขาเป็นยังครับอาการ
ปวดหลังครับ
ปวดหลังเพราะปวดหลังแบบ นั่งงอบ่ได้หรือเปล่าครับ
ครับ
แต่ว่าพอมาหาหมอเทวดาแล้วเป็นยังไงคนนวดแล้ว
สุดยอดครับ
อาการแบบ บ่ซ่าเนื้อบ่ หลังบ่ซ่าตีนบ่ซ่าบ่ครับ
ครับแน่นๆเอาลูก
ป้าด อันนี้ นี่ครับผลงานครับพี่น้องหมอเทวดาเป็นนวดให้แล้ว นวดอย่างดีครับพี่น้อง เออหลังจาก หลังจากอาการปวดหลังน้องเขาเออ น้องเขาแบบ รู้สึกสบายขึ้นน้องเขาว่า นี่ครับ แฟนน้องแล้วก็
เอ็นก็เอ็นเลยเอ็น
เออเขาดีเขาดี ดีกว่าเก่าแม่นบ่ครับ สบายขึ้นหลังจากที่แบบ เนื้อตัวก้อนหน้านี่ แข็งแล้วก็ตึงเส้นตึงมากเพราะแต่มันเพราะตะนวด ผ่อนคลายเบิดเลือดไหลแล่นดี แล้วก่อนหน้าน้องเขาสิบ่เป็นแบบนี้ หน้าน้องเขาสิดำแหล่เพราะแต่มานวดปุ๊บสีมันสิได้ครับ สีแบบ เลือดโลหิตมันแล่นดีครับพี่น้องหน้าแดงอ่องต้องพี่น้องเลย ครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเมืองบ้านหมอเทวดาในนวดให้พี่ให้น้องในเมืองครับนวดคลายเส้นจับเส้นปวดหลังปวดเอว เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสามารถ นวดหายได้แล้วก็ป้องกันโรค มะเร็งนำพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ทุกคลิปในการถ่ายทำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ มาพ้อกันที่อยู่สมุทรสงครามพี่น้องอยู่กมหกสิบเก้าครับ เส้นทางมุ่งหน้าลงใต้เพชรบุรีครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อสำหรับ <coughs> เอฟ ซี สุขสุขคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ